อะไร จับกบเก่ง <laughs> จับกบ พี่มาจับเลย ไม่รู้มันร้องอยู่ไหนหนูมาหอเนี่ยมันร้องทุกวันทุกครั้งเลย ใครฟิล์ม ขอบคุณค่ะพี่ฟิล์มดอกกุหลาบ เลี้ยงไหวเหรอ ใช่เลี้ยงหนูไหวเหรอมันกินเยอะ จักว่าสิไปใส่มันแต่งโต อยู่มอมอแม่แม่บ่เป็น ผมเจอ อย่าเอิ้นอ้ายนะสิรุ่นเดียวกัน แม่นเหรอเธอเกิดเธอเกิดปีไหน แคทเปิดแคทเกิดปีสี่สอง วันไหนวันนี้ พี่หนูไปเทิร์นอย่าไปดูใหม่พัชรี แม่พี่วัน เอ้าเหรอ ไม่รู้ว่าที่ตกร้านใด พรุ่งนี้ เดือนใด แค่แต่เกิดเดือนกันยา สิบสามกันยา หนุ่มนครพนมขอบคุณค่ะดอกกุหลาบ เอากุมภาอ๋อ เป็นเป็นคนอยู่จังหวัดใด อุ้ยขอบคุณค่ะ ว่าทำไมเพจพี่เยอะจังยี่สิบหกเลยเหรอ อ๋อลำปางพร้อมยังไปไหน ปาเพลิน <laughs> เพลินอีกแล้วบอกผู้ใดชวนเพลินหลายคนเลยเดี๋ยวนี้ บ่แม่นหุ่นส่วนถามหาหนูแล้วติ อยู่อยู่โรงไหนเนาะครับ หึ โรงไหน หมายถึงหยัง โรงงานเหรอ กินอะไรอ่ะ ยี่พูดก็ได้ วิขอบคุณค่ะของขวัญ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ เหตุงานอยู่โรงไหน อ๋อ ตอนนี้ ตอนนี้ว่างงานอยู่ หาคนรับไปเลี้ยงอยู่ ก็กินข้าวเก่งทีเดี พักไหนล่ะคะ ตอนนี้อยู่หนูหนูอยู่ห้อง อยู่ห้องน้อง อยู่ซอยสุพรรณ ไปกินเบียร์ไปกินไหน หนูอ่านถูกไหม ปูเป้เหรอหรืออะไร ไม่ใช่ ใกล้ ใกล้ใกล้ ใกล้ใกล้กัน นั่นละไม่บอกพี่อยู่ใส่ สหครับ สาวที่ไหนสวยแท้สาวกาฬสินธุ์ ผู้งามเบิดยกเว้นหนูอ่ะ อยู่ในใจเสมอ พี่อยู่ยางตลาดอ๋อ หนูอยู่โซนสมเด็จอะ เหมือนเคยเห็น เหตุงานอยู่เหมราช เคยเห็นอยู่ใส ใครอ่ะ เคยเห็นหนูอยู่ใส เอฟ ซี จากสปปลาวค่ะ สำบายดี เอฟ ซี เหมือนกันค่ะ แม่นบ่ล่ะ แต่ก่อนหนูทำอยู่ อยู่นิสสันสปริงอยู่เหมราช แยก โซนสมเด็จเหรอครับ ไม่ ออกจากบ้านอาจารย์ไปอ่ะ หนูอยู่